การที่เช่าพระกับผู้หญิงเนี่ยมันเหมือนเป็นดาบสองคมเหมือนกันเอาพระมาหลอกเราเนอะก็จะชอบเอาผู้หญิงสาวๆสวยๆมาอย่าว่าพี่นะถ้าพี่จะระแวงบ้างพี่ก็ต้องเช็คก่อนว่าพระอันนี้เป็นของน้องจริงไหม
อืม ค่ะ อืม เช็คยังไง
โหนี่ นี่รออะไรนี่
ใส่แหวนค่ะพอดีเพิ่งถอดค่ะ
อ๋อ แหวนอะไรครับ
แหวนเครื่องประดับปกติค่ะใส่แฟชั่นเกี่ยวด้วยเหรอคะกับ
ไม่เกี่ยวกันเลยนะเบงนะ
เกี่ยวไหมคะ
ใช้ดีไหมครับ
อันนี้เหรอคะ
ไม่ใช่ครับที่ทาแขนอะ
ก็ ครีมเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
เนียนเหลือเกิน
เนียนเหลือเกิน เอ้ยขนลุกจริงหูเนี่ยขนลุกจริง
นู่นก็ยิ่ง
เงย
ไม่ใช่เสียงเสือเป็นเสียงไงครับ
ไม่โชว์ได้ไหม
ตกลงพระนี่มีปล่อยม
อันีนี้พระปล่อยเหรอถ้าปล่อยพระแล้วลำบากอันเนี้ยพี่เก็บกลับบ้านแล้ว
ได้บ้างไหมคะ พ่อเป็นห่วงอะตอนเนี้ย
สวัสดีครับผมเอ็มหัตถ์เทพนะครับวันนี้เปิดร้านเช่าพระกันวันนี้ลูกค้าเต็มร้านเลยฮะแต่ ผมเห็นมีสาวๆอยู่คนหนึ่งเดี๋ยวลองดูฮะว่าจะได้เช่าใครบ้างแต่ไม่แน่นะอาจ จะเลือกน้องเข้ามานะเพราะว่าอยากเทปนี้อยากจะได้แบบเอาสาวๆเต็มๆนะฮะวันนี้ผมจะให้พี่เม้งเขาเฉิดฉายเลยกัน แล้ววันนี้น้องเขาโอ้โหน้องเขาน่ารักด้วยนะ ดูว่าทางนี้พี่เม้งคุยนานแน่นอนเดี๋ยวเรียกน้องเข้ามาเลยเชิญเลยครับน้องครับเชิญเลยครับน้องเชิญเลยครับ
อ้าวดีค่ะ เอาพระที่บ้านนะคะมาลองให้ดูอะค่ะ
โอ้ย พี่เม้งเห็นสาวๆต้องมองหาพี่เม้งก่อน
อยู่ไหมคะเนี่ย
ข้างหลังน้องไงกำลังเดินเช่าพระลูกค้าอยู่คือพี่เม้งอ่ะเขาจะคอยดูลูกค้าบริเวณรอบๆร้านแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาจะดูเร็วแต่เป็นผู้ชายเขาจะปล่อยพี่คุยนานเลยแต่เป็นผู้หญิงเขาก็จะรีบคุยรีบเช่าแล้วก็รีบเอาผู้ชายออกเพื่อที่จะมาก็
ค่ะ อืม มาดูพระเหรอคะ
มาดูน้องอะไรเขารออยู่เขาล็อกเป้าแล้ว แนะนำนะเวลาปล่อยพระปล่อยกับพี่เม้งดีนะเพราะ
อ๋อ
จากสถิติสาวๆที่มาปล่อยที่เนี่ยส่วนมากได้เงินกลับบ้านหมดเลย
ค่ะ หรอโอ้ยเยอะหน่อยนะคะ
พระเยอะเหรอ
พระค่ะ
อะไรเยอะนะ
<laughs> พระค่ะ
โอเคคุณพ่อเก็บพระเยอะเหมือนกันเนาะ
แบ่งเอามาค่ะ
แต่วันนี้คือปล่อยได้ใช่ไหม
ได้ค่ะถ้า
ไม่ได้หลอกเช็คนะ
ไม่ค่ะ
ห้ามเอาพระมาหลอกเช็คพี่นะ
ไม่หลอกค่ะไม่หลอก
บางคนเอาพระมาปล่อยมาเช็คถึงเวลาบอกราคาก็ไม่ยอมปล่อยอย่างเงี้ยแต่วันนี้มีราคาก็ต้องปล่อยนะอันนี้พี่เช่าจริงๆนะ
อ๋อ ได้ค่ะ
อันนี้เป็นพระของน้องเขาเนอะน้องก็บอกเป็นพระของที่บ้านน่าจะเป็นของคุณพ่อนะครับเท่าที่ดูเนาะ มีพระแท้นะมีพระใหม่
ค่ะ
คร่าวๆเนอะน่าจะมีโอกาสได้เช่ากันเดี๋ยวให้กล้องอินเสิร์ตพระก่อนนะครับอันนี้เป็นปิดตาตุ๊กตาเล็กนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นสมเด็จสามเหลี่ยมขาโต๊ะอันนี้เป็นจันลอยนะฮะเขาน่าจะเช่ามาหรือเปล่าฮะ
ส่วนใหญ่ก็เช่ามาเหมือนกันค่ะแต่ว่าก็มีเวลาไปวัดอะไรอย่างเงี้ยก็ไปบูชามาที่วัดค่ะ
แล้วก็จะมีเนี่ยพระที่เป็นถุงๆเนี่ย เขาแยกมาเลยนะอันนี้เป็นพระทั่วไปเนาะเมื่อกี้เห็นมีเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญน่าเป็นเนื้อทองคำมันเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับของในหลวง
ค่ะ
อันนี้เป็นพ่อเปิ่นนะฮะน่าเป็นรุ่นแรกมั้งปี19เนี่ย ต้องลองแกะดูนะครับ แล้วปกติเคยปล่อยพระไหมครับ
ยังค่ะไม่เคยเลย
แล้วรู้จักพี่เม้งไหม
รู้จักค่ะ
รู้จักทางไหนครับ
รู้จักว่าแบบชอบคุยกับสาวๆอะไรเงี้ย
วันนี้ก็เลย มาหาพี่เม้งใช่ไหม
ไม่ได้มาหาพี่เม้งหรอกค่ะก็ตั้งใจเอาลองเอาพามาที่นี่นี่แหละ
เขาได้ยินนะเขาน้อยใจนะพูดอย่างเงี้ย
เหรอคะอ๋อ
เขาบอกว่าเนี่ยวันนี้หนูตั้งใจมาหาพี่เม้งเลยค่ะมีทริคสอนไง
อ๋อมีอะไรบ้างคะ
เนี่ย เวลาพี่เม้งมาเนี่ยหนูตั้งใจมาหาพี่เลยเวลา
บอกอย่างนี้เลยเหรอ
บอกนี้เลยแล้วเวลาเรียกพี่เม้งพี่เม้งขา เขินเขินนี้ไม่ให้ตังค์นะเดี๋ยวเรียกพี่เม้งขา
พี่เม้งขา
ตาเธอกระพริบวิบวิบวับวับดูจับใจ
แหวนพวกเนี้ยต้องเอาออกก่อนไหมแต่พี่เม้งเห็นเขาเช็คไง
ทำไมอ่ะใส่อย่างนี้ก็ไม่ได้เหรอคะ
เขาบอกวิอันนี้แต่งงานแล้วนี่มีแหวนมั่นหรือเปล่าพระราคาถูกเลย
คนละเรื่องเลยนะ
พี่เม้งมองทุกอย่างเป็นเรื่องเดียวกัน
ก็คือ
เอาเรื่องพระเรื่องส่วนตัวมาปนกันเละเทะหมดเลยเพราะนั้นเนี่ย
ปนกันนะ ต้องถอดก่อนโอเคงั้นเดี๋ยวหนูถอดก่อนโอเคค่ะเดี๋ยว
ถอด เดี๋ยวพี่เม้งเห็นเขาเช็ควันนี้เขาเช็คตลอด
ได้ค่ะ
เช็คตั้งแต่หัวยันด้านล่างเลยฮะ
เก็บก่อนเก็บก่อน
น้องบอกว่ากูเริ่มกลัวแล้วว่ะนี่กูเอาพระมาปล่อยแล้วกูมาทำอะไรวะเนี่ย
ก็ กู
อันนี้แกะได้ไหมฮะ
แกะได้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวบางอย่างผมขอแกะดูเนอะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราลองซ้อมดูไหม
ได้ได้
พี่เม้งขาวันนี้หนูเอาพระมาปล่อยค่ะพอจะมีองค์ไหนได้เงินไหมคะ
อ๋อ พี่เม้งขาวันนี้เอาพระมาปล่อยค่ะมีองค์ไหนพอจะได้เงินไหมคะ
พอเพ้งบอกราคาปุ๊บองค์นี้สมบูรณ์นะ10,000พี่เม้งขา
อันนี้คืออะไรคะ
โผล่เข้าไปเลยค่ะ
เมื่อกี้ตอนแรกมือเดียวนี้สองมือแล้ว
สองมือเลยค่ะจับอย่างนี้เลยค่ะพี่เม้งพอจะช่วยหนูได้ไหมคะแต่พี่เม้งเขาเวลาเขาดูละเอียดเขาดูพระด้วยดูคนด้วยวันนั้นเราห้ามหลุดเลยนะ4 3 2 1องค์นี้น่าได้สัก10,000อะครับน้อง
พี่เม้งขา
โอ้โหตกใจเลย แม่ถ้าถามจริงทำไปอยู่ฮะทำไมดูแบบน้องเขาแบบเหมือนกับดูแบบลุยๆใส่ลุยโทษทำไปอยู่ฮะ
เป็นดีเจค่ะ
อ๋อนี่ดีเจเหรอ
ใช่ค่ะ
พี่เม้งชอบเลยดีเจ
รายการผีนะคะ
อ้าวเหรอฮะ
<laughs> ชอบไหมคะ
พี่เม้งชอบดีเจโซดา
อ๋อ
เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนนะคะคนละแบบใช่ค่ะ
อ๋อเหรออันนี้ซ่ากว่าด้วยใช่ไหมเอ้ยพี่เม้งมาหาเราไปก่อนเว้ย
นิดนึง โอเค
ครับว่าไงครับ
สวัสดีครับแม่เห็นผู้หญิงไม่ได้เลยนะเดินมาก่อนเลยนะเม้งนะ
สวัสดีค่ะ
ไหว้พระเถอะลูก
เมื่อกี้แอบเห็นนะรีบเอาคนออกจากร้านเลยนะวันนี้ดูมีพิรุธนะ
ตะกี้ครับ
มีพิรุธนะ
ได้ยินอะไรแว่วๆอยู่ตะกี้
เมื่อกี้บ่นๆอะไรนานๆทีนานๆทีนานๆทีมีผู้หญิงเอาพระมาปล่อย
อ๋อ
จริงๆอยากมาดูพระใช่ไหม
น่าจะดูผู้หญิงมากกว่าครับ
อ๋อ
เดินเลยมาดู
พระดูบ่อยแล้ว
ค่ะ
เองจริงๆมีโอกาสได้เช่านะดูหน่อย
อ่า ได้ค่ะ
ดูซิวันนี้ใครจะ
ครับ
ค่ะ
หลอกใครกันแน่
อืม
เฮ้ยมึงไม่ดูพระมึงดูเลยวะเนี่ยไปจ้องนิ้วน้องเขาเห็นไหม
อืม
ถ้าได้แม่คุณแล้วมาเป็นเมียพี่เสร็จพี่จะซื้อแหวนเพชรให้แม่คุณใส่
ดูอะไรคะ
โอ้สีอะไรนะครับ
สีนี้เหรอคะสีมุกอ๋อ
อ๋ออุ้ยนี่รอยอะไรเนี่ย
โอ้ยไม่ทันไรก็จับ
โอ้ตายแล้วนี่รอยอะไรเนี่ย
ใส่แหวนค่ะพอดีเพิ่งถอดค่ะ
อ๋อ แหวนอะไรครับ
แหวนเครื่องประดับปกติค่ะใส่แฟชั่นเกี่ยวด้วยเหรอคะกับ
อ๋อ
ไม่เกี่ยวกันเลยนะเบงนะ
มันเกี่ยวไหมคะมันแหวนกับอันนี้มัน
อ๋อไม่เป็นเขาจะเช็คอย่างเงี้ยว่า
ยังไงคะ
น้องมาแบบว่าเอาพระเอามาปล่อยเนี่ยเป็นพระน้องจริงไหมคืออย่างนี้พี่บอกมาจากประสบการณ์เนี่ยเวลาการที่เช่าพระกับผู้หญิงเนี่ยมันเหมือนเป็นดาบสองคมเหมือนกันมีความเป็นอันตรายด้วยเพราะว่าบางทีเนี่ย
ค่ะ
คนจะมาเอาพระมาหลอกเราเนอะก็จะชอบเอาผู้หญิงสาวๆสวยๆมาพี่ก็ต้องเช็คก่อนว่าพระอันเนี้ยเป็นของน้องจริงไหม
อืม อืม เจอบ่อยเหรอเจอบ่อยเหรอคะ
เขาเรียกว่าอะไรนกต่อ พวกพี่จะเจอบ่อยเพราะร้านพี่อยู่เปิดมาปุ๊บก็เจอพี่นั่งอยู่ไงคราวนี้ถ้ามาปุ๊บเราก็ไม่ทันได้ดูพระไงนะฮะ
ใช่ครับ
ไปดูอะไรก่อนนะ
ดูน้องเลยครับ
เห็นไหมมันเป็นอย่างนี้แหละสรุปมันไม่อยู่ที่น้องหรอก
อ๋อ ค่ะ
ครับ
อยู่ที่พี่เขาแหละ
ครับ
ดูพระดูพระ
ช่วยดูให้หน่อยค่ะนี่พระที่บ้านค่ะของคุณพ่อค่ะ
ก็ตาเนาะ
ไม่ใช่
อันนี้เจ้าเงินไปทำอะไรนะครับ
อยากเปิดเป็นพวกคาเฟ่เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ
แล้วเขาเอาไปแต่งงาน
ไม่ใช่ต่างร้าน
อ๋อโอเคคุยต่อคุยต่อ ไปต่อเลยไหนต่อ
โอเคครับ
จับได้อยู่แล้ว
มีเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับปี 39
อันนี้ปีใหม่ใช่ไหมคุณเม้ง
ใช่ครับนี้เป็นปีหลังไม่ทันหลวงพ่อท่านนะครับ
อืม
โหเดี๋ยวนี้คุณพ่อเก็บพระดีๆทั้งนั้นเลยนะมีพ่อเปิ่นมีปู่โต๊ะมีเจ้าสัวนะครับมีราคาไงบ้างครับ
จริงๆก็มีตั้งไว้ในใจอะค่ะแต่ว่าเขาบอกว่าให้เอามาให้ที่นี่ดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าองค์ไหนปล่อยได้ก็ปล่อยที่นี่ได้เลยค่ะ
แต่พระดีๆเยอะเลย
น้องเขาเอาพระมาเช็คแน่เลยวะ
ไม่เช็ค
เจอก่อนเขาจะเช็คเราเช็คเขาก่อนไหม
ได้ครับ
เช็คน้องเขาเลยปกติอะเวลาอย่างที่บอกว่าพวกพี่อะเจอสาวๆมาหลอกบ่อย
ค่ะ
พอหลอกบ่อยๆปุ๊บมันก็รู้สึกไม่ค่อยดีเนาะอย่าว่าพี่นะถ้าพี่จะระแวงบ้างห้ามโกรธกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องเช็คกันก่อนว่าเป็นพระของคุณพ่อจริงไหม
เช็คยังไง
คุณเม้ง
ครับ
เอาพระออก
เอาพระออก
ต้องแข็งจ้องตากันก่อนว่าโกหกไหม
ตาเธอกระพริบวิบวิบวิบดูจับใจ
สู้ซะด้วย อ๋อ
แข็งนะพี่เม้งอ่ะ
จริงมัน
เวลาดูพระเนี่ย
ตาแข็ง
อ๋อ
<laughs> ดูพระแข็ง
อันนี้พระชุดนี้เป็นพระคุณพ่อปะครับ
ของคุณพ่อค่ะ
พ่อแฟน
พ่อออมเองค่ะ
พ่อตา
พ่อเลย
น้องเขาชื่อน้องออม
อ๋อน้องออม
ใช่ค่ะออมสินค่ะ
เชื่อมศิลป์น่าหยอดมากๆเลยครับ
ดูพระดีกว่าเม้ง ว่าวันนี้ได้ดูพระแล้วเนี่ย
โหนี่เป็นหลวงปู่ทิมนะครับหนุมานแต่นี้จะเป็นปีหลังหน่อยครับปี 57 ใช่ครับจริงๆที่เขาเล่นกันจะเป็นพวกหนุมาน500มีเนื้อนวะเนื้อเงินแต่พระเก่าก็มีนะของคุณพ่อเก็บไว้
อืม ค่ะ อืม
พระเก่าๆที่เล่นหา
แล้วก็ มีไปเช่ามาเหมือนกันค่ะ
นี่มีหลวงพ่อสดและปากน้ำด้วย นี่พ่อเปิ่นเจ้าคุณนอ
ค่ะ
นี่ลูกปัดอะไรนี่
พอดีไป
เฮ้ยไปเขี่ยอะไรมือน้อง
อ๋อ
อ๋อ
เขาอ่ะโอ้มีเนื้อถึงตัวตลอดเลยนะเม้ง เขี่ยลูกปัดหลายสีจะเช็คว่าเนียนหรือเปล่าใช่ไหม
นี่ พิมพ์นิยมเปล่าครับ
เฮ้ยโอ้ยพระใช่ไหม
นี่ น้องครับ นี่เหรียญป่าพ่อเท่าไหร่ครับ
องค์นี้อะคะ
ไม่ใช่ครับในแขนนะครับลูกปัด
<laughs> ได้มาเองค่ะไม่ปล่อยค่ะ
แพงไหมครับ
ไม่แพงค่ะไม่แพงค่ะ
อ๋อครับ
เช็คลูกปัดอะไร
แต่ว่าถ้าพี่เม้งจะให้ราคาดีก็ปล่อยได้นะคะ
ครับ เท่าไหร่ครับ
500ค่ะ
ใช้ดีไหมครับ
อันนี้เหรอคะ
ไม่ใช่ครับที่ทาแขนนะ
ก็ คีบเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะทำไมเป็นอะไร
เนียนเหลือเกิน
เนียนเหลือเกิน
เช็ค
เช็คทั้งนิ้วเช็คทั้งแขน
ค่ะ
จะหมดตัวแล้ว
ลืมลูกลืมเมีย
เอาพระมาปล่อยนี่เปลืองตัวมากเลยเป็นพี่ไม่เอาพ่อพระมาปล่อยแล้วแต่นี่กูว่า
ลิ้น
พี่เม้งวันนี้ไม่โชว์ลิ้นเลยนะ
ค่ะ
ครับอันนี้เป็นเหรียญ
ค่ะ
โอ้ยเจอผู้หญิงที่ไรโชว์ลิ้นตลอด
รอเรือต้องเป็นรอเรือรอริงต้องเป็นรอริง
บ่งบอกถึงความแข็งแรงใช่ไหม
ครับ
คืออะไรแข็งครับ
ลิ้นแข็งครับ
ตายแล้วน้องวันนี้เปลืองตัวมากเลยพี่บอกเลย
อ๋อ ค่ะ
เป็นพี่พี่ไม่ปล่อยแล้วพระพี่เก็บดีกว่า
พ่อเป็นห่วงอะตอนเนี้ย
จริงๆนะ ถ้าปล่อยพระแล้วลำบากอันเนี้ยพี่เก็บกลับบ้านแล้ว พี่เม้งเอาดีๆดิน้องเขินหมดแล้วเนี่ย
ครับ
เออ
น้องเขาพามาปล่อยเนี่ยเดี๋ยวสามีน้องเขามาอีก
ไม่มี
อืม
เนี่ยแหละเข้าทางเลยกู
อืม
ไม่มี
ถามให้แล้วเห็นไหม
ขอบคุณครับ
วันก่อนผู้หญิงพาแฟนมาพามาปล่อย
แล้วเป็นไงคะ
ไม่เช่าเลยงอนด้วยมันหลังมาคนเดียวนะห้ามมากับแฟน
ตาแข็งเลย
โอ้เกี้ยวกาดมากเลยอะ
พูดเล่นต่อ มีพระใหม่ก็
มีองค์ไหนพอได้ไหมคะ
ครับ เอาเป็นอะไร
จริงๆมีพระปล่อยได้หลายองค์อยู่เหมือนกันนะ
อ๋อ
อย่างเงี้ยก็ซื้อได้นะ
อันนี้ น้องออมสินทำอะไรอยู่ครับช่วงนี้
ตอนนี้เป็นดีเจรายการผีค่ะ
ดีเจรายการผีน่ารักงี้เลยเหรอจริงเหรอ
เป็น อยู่รายการผีค่ะ
ก่อนเป็นดีเจเป็นอะไรมาก่อน
เป็นนางฟ้า
อ๋อ
อุ้ยโอ้โหนี่แอบหยอดเลยนะเนี่ยเห็นน้องเป็นกระปุกไม่ได้นะ
อุ๊ย
ครับอยากตลอด
หยอดอย่างเดียวเลยนะ
เป็นดีเจที่ช่องไหนนะครับ
Ghost Night Channel
Ghost Night Channel
คืนเผาผีค่ะ
ถ้าใครจะอยากจะไปดูอ่ะต้องทำไงฮะ
อืม
เข้าไปที่ YouTube เลยค่ะแล้วก็แฟนเพจคืนเผาผี Ghost Night ค่ะ
ก็ดูได้เลย
อืม
ได้เลยค่ะมีไลฟ์ทุกวันจันทร์ถึงวันพุธค่ะ
ก็อย่างนี้กันเห็นน้องเป็นดีเจนะก็อยากจะสนับสนุนน้องแล้วกัน
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวลองให้น้องเขาแสดงฝีมือแสดงศักยภาพไหมแล้วเราก็ลองดูว่าน้องเขาได้นะเราก็ช่วยเช่าพาน้องเขาเคยเห็นรายการเกมโชว์ป่ะที่แบบน้องเขามาแสดงความสามารถพิเศษอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบ
ครับผม ครับ ครับ
support ให้รางวัลน้องเขาดีไหม
อืม ได้ครับ
ก็เช่าพาให้น้องเขา ก่อนอื่นเลยต้องเช็คก่อนเร็ว
ไอ้ผม เมียเลยครับ
เรื่องที่จะเล่าเหรอคะ
แขนออมสินนะครับ
โอเคให้น้องเขาโชว์เลยปะ
ครับ
แต่ว่าก่อนเล่าอะค่ะคือจะต้องมีชื่อต่อท้ายด้วยไหนจะมาเล่าที่รายการแล้วปกติเช่นแบบว่าสมมติเป็นพี่เม้งใช่ไหมพี่เม้งต้องมีแบบคิดชื่อตัวเองนิดนึงเพื่อจะใช้แบบเป็นชื่อในการเล่าเรื่องคนฟังจะได้จำได้
คุณเม้งช่อง
<laughs> ชื่อนี้จริงดิ
จริงครับ
คุณเม้งสายหนึ่งค่ะจากช่อง
อ่า
หัวร้อนนี้พี่เม้งกดเลยนะ
มุม
เป็นช่องไหมครับ
อะไรครับเนี่ย <laughs> โอ้
ก็เป็นชื่อช่องไงเรากดไปที่ช่องแล้วพิมพ์คำว่าคลอด
เฮ้ยร้อนเนี่ย
มันมีห้อง
ร้อนเหรอเฮ้ยเม้งปรับแอร์ลงเหรอ ดีนะวันนี้น้องใส่เสื้อมิดชิดมามันนั้นเนี่ยพี่เม้งเนี่ยให้ถอดออกแล้วนะถอดเสื้อคลุม
ไม่รู้ ครับ อืม
อ๋อ
ใช่แผนของเขา
ค่ะ ร้อนแล้วนะตอนนี้ร้อนจริงร้อน
คือเขา
โอ้โห
ร้อน
โอ้โหมีเสียงด้วย
ร้ายกาจนักนะ
หลีแอร์ให้ร้อนๆไงเขาน่ากลัวจะตาย
ครับ
ทราบ
เอายังคะ
กลัวแล้วนะ
เอา 4 3 2
ครับ
โอเคค่ะ
1นี่เลยกล้องอยู่นี่ฮะ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการคืนเผาผี
ครับ
Ghost Night นะคะวันนี้ออมนาเบลรับที่ดูแลคุณผู้ฟังเลยวันนี้เราจะมาเริ่มกันที่คนเผาผีสายแรกค่ะได้รับเกียรติจากหนึ่งท่านที่หลายคนรู้จักกันดีตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะคะคุณเม้งช่องค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
จะติดตามคุณไปได้ช่องไหนคะ
ก็พิมพ์ไปว่าช่องคลอด
เต็มปากเต็มคำ
ได้ ได้เลย
พูดแบบ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์เรื่องผีเกี่ยวกับอะไรคะพี่เม้ง
ก็เป็นเรื่องผีเกี่ยวกับใต้ร่มผ้าครับ
โอ้โหแค่ชื่อเรื่องก็อยากฟังแล้วค่ะ
พี่ว่าอย่าฟังดีกว่าเม้งแต่ว่าคนดูจะหายหมดเปลี่ยนเรื่องแล้วกันเอาเรื่องอื่นเรื่องอื่นไม่เอาเรื่องนี้มันสุ่มเสี่ยงไปหน่อย
หรอ
ค่ะ
สองแง่สองงาม
เรื่องอะเหรอ
พี่เม้งเนี่ย18 บวกพอช่องเนี่ยเอาใหม่เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องนะ
ครับ ครับก็เป็นเรื่องคืนโหดกระท่อมร้างครับ
เรื่องนี้ก็น่าฟังนะคะเนี่ย
เม้งสุ่มเสี่ยงแล้วกระท่อมน้ำมีฝนตกได้ไหม
นิดนึงครับ
กูว่าใช่เลยเปลี่ยนไม่เอาไม่
เรื่องรีสอร์ทห้องสุดท้าย
จังหวัดไหนคะ
บอกได้ใช่ไหมครับ
บอกได้ค่ะบอกได้
เม้งเนี่ยเป็น detail ยาก็เป็นผู้แทนยาวิ่งตามต่างจังหวัดเนี้ย
ค่ะ
มาเจอที่ภาคใต้
อืม
บอกจังหวัดได้เนาะ
ได้ค่ะ
เป็นชื่อจังหวัดชุมพร
อืม
รู้สึกถึงนู่นกว่าจะถึงตัวเมืองเนี่ย2 ทุ่มแล้วอะ
ค่ะ
ใช่เราไปเนี่ยกะว่าที่พักเนี่ยมันมีอยู่เพราะเราเป็นพักประจำ ก็ walk in ไปเลยดันเต็มอะไรนะครับใช่ครับพี่ครับโถผมก็มาบ่อยเขาบอกไม่มีแล้วห้องเต็มบอกพี่ดูให้หน่อยละกันเขาก็
อ๋อ
อ่ะมีถ้านอนได้ก็นอนนะ ก็จะเป็นห้องแอร์บวกพัดลมอะไรเงี้ยใช่ครับ
ค่ะ
ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เราก็ไปข้อเสียห้องเนี้ยตรงกลางสมมติห้องเลขคู่ฝั่งนี้เลขคี่ฝั่งนี้ห้องเนี้ยอยู่ตรงกลางคือสุดทางอ่ะ
ค่ะ อ๋อ
เป็นห้อง พอเข้าไปปุ๊บก็จะมีขื่อตรงกลางขื่อตรงเนี้ยก็มีเตียงหนึ่งแล้วก็ริมหน้าต่างก็มีเตียงหนึ่ง
ก็คือใต้ขื่อเลย
แต่เราก็ความเชื่อนะเราก็ไม่นอนอันเนี้ยเราก็วางเสื้อผ้าไว้กระเป๋าเดินทางแล้วก็กันไว้แล้วก็มานอนริม
ค่ะ
ใช่ก็อาบน้ำล้างหน้าแต่งตัวก็ ออกไปโทรหาคุณหมอก็ออกไป กินข้าวมื้อดึกกัน
อืม
ใช่ครับก็ไปกินแถวแถวในเมืองครับกินเสร็จนัดคุณหมอเสร็จตอน4 ทุ่มก็กินเสร็จเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยขับกลับมานอนห้องก็หลับไปตื่นมาจำไม่ได้ว่ากี่โมงได้ยินเสียง กึกกึกกักกักอยู่ตรงปลายเท้าวัดใจเปิดไฟปัก เห็นเป็นผม
อุ้ย
ดำๆเงยขึ้นมา กุมท้องอึกขึ้นมา
เห็นกับตาอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่เป็นผู้หญิง
ผีผู้หญิงเหรอ
ไม่ใช่ครับก่อนเข้ามาห้องดันคุยจีบน้องเชียร์เบียร์ไว้ก็เลยชวนกลับมาห้องด้วย เอาเพิ่งเลิกงานเลยไม่ได้กินข้าวโอ้บอกพี่เม้งปวดท้องหนูหิวข้าวยังไม่กินเลย
ไอ้สัสมึงบ้าเปล่าเนี่ย
พาหนูไปเซเว่นก่อน
ไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ผี
ไม่ใช่เรื่องผี
ไม่ใช่ผี ผู้หญิงแต่ว่าลืมว่า
ลืมเมา
ไปพามาด้วย
ฟังตั้งนานคิดว่าผีผ้าห่ม
เออ
หักมุมเลยผีน้องผู้หญิงหิวข้าว
สรุปไปแล้วเป็นอย่างนี้จริงๆไหมเนี่ยหรือว่า
ไม่จริงครับ
เอาเรื่องเล่าไม่จริงเห
แล้วเรื่องจริงเป็นไง
ไม่จริงไม่จริง
รอนี่เรื่องจริงไม่ใช่เหรออันนี้คุณเล่าเรื่องจริงไม่ใช่เหรอคุณบอกไม่ใช่เรื่องจริงได้ไงคุณโกหกน้องเขานะ
แล้ว เอ้า เออ แสดงว่าผู้หญิงอะจริงละจริง
ผู้หญิงก็จริงแต่มันนานแล้วหรือเปล่าบอกน้องเขานานแล้วนานหรือยัง
นานแล้ว นานแล้วครับ
นานแล้วแต่ทุกวันนี้ก็ห้าคนมีอยู่ยังมีอยู่5
ไม่โห
คนใช่ไหม
กินไปได้เอ้ย
ชัวร์
เอ้ยสรุป
ไม่ใช่
ฮะ
เจอไหมวันนั้น
อันนี้อีกเคสหนึ่งครับ
หนึ่งอ้าวมีอีกเหรอ
มีอะไรเคสด้วยเหรอ
ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจอน้องเจอน้องจริง
โอ้ย น้องเขาตกใจเลยนะ
เออตกใจด้วยนะนี่ก็มี
คิดว่า หมดแล้วเสือเล็บไม่มีโอ้โหยาวกว่าเดิมอีกมันเสือเท่าชัดๆเลย
เออ เดี๋ยว
เสือเฮียอะไรมีแต่เล็บ
โอ้โหเอาแบบไม่มีเรื่องสาวๆได้ไหม
อ๋อ
น้องอยากได้แบบผีเพียวๆแบบเอาผีฉ่ำๆได้ไหมเออเยิ้มๆมาเลยอ่ะ
อ๋อก็จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะก็อันนั้นแหละครับไม่ได้เปิดไฟหรอกจริงอ่ะมันหลับๆตื่นๆอันนี้เอาใหม่นะครับก็คือต่อ
เมื่อกี้คือ
อ่ะเรื่องจริงอะนะครับ
แซวน้องเขา
แซวน้อง
อ๋
ไอ้น้องเขากลัว
เล่น
อ
พอน้องเขากลัวเสร็จปุ๊บแล้วก็หรือว่าใช้
ใช้มัดยาและเล่ห์เหลี่ยมของ
อ่า
นี่
พี่
อ๋อ
เป็นไง
ร้ายจริง
ครับ
สรุปเลย
ร้ายจริง
เมื่อกี้หยอดให้น้องเขากลัวแต่ตอนนี้เป็นเรื่องจริงแล้ว
หยอด ครับ จริงๆแล้ว
อ่ะเรื่องจริงเป็นไงคะ
ก็กลับมาก็หลับนั่นแหละครับคราวนี้ได้ยินเสียงผู้หญิงแก่ๆ ที่ปลายหูเขาหัวเราะ อะไรเงี้ยพูดแล้วขนลุกอยู่ดิ
เอ้ยขนลุกจริงหูเนี่ยขนลุกจริง
จริงดูดิ โอ
โอ้ยยิง
้
ขนลุกจริง
ลูกก็ยิงลุก
โอ้ยไม่ชอบ
ไม่ใช่รูปลง
แหวะตลอดเลยอ่ะ เออ
เล่นกันให้บ้านแตกสลายขาดไปเลย
ก็เป็นเสียงผู้หญิง ยืนหัวเราะระหว่างเตียงอะครับผมก็อะไรวะใครมาหัวเราะโกรธไงเราก็เมาเราโกรธเราก็เลยซัดไปดอกหนึ่ง
ต่อยผีอะนะ
แล้วก็สะดุ้งตื่นปึ๊บตื่นมาก็มืออยู่อย่างนี้เลย คราวนี้นอนไม่หลับแล้วกลัวเปิดไฟเปิดโทรทัศน์เลย
อ๋อคือพี่ได้ยินเสียงจริงแล้วก็
ใช่ จริง
ในฝันก็คือไม่รู้ทำไงต่อยเลยต่อยผีเลย
กำลัง เราก็ไม่รู้หรอกเพราะมันมืดไงห้องมันมืด
ค่ะแต่ตื่นมาทำท่านี้เหมือนแบบต่อย
แต่พอตั้งสติได้อ้าวเฮ้ยมืออยู่อย่างนี้เลย
ใช่ไหม เออก็เป็นไปได้
คือเนี่ยพอเนี้ยเราก็เริ่มถามเพื่อนๆว่าเฮ้ยโรงแรมเนี้ยมันมีอะไรไหมเขาก็บอกว่ามันมีแล้วมันเหมือนเคยมีเรื่องเล่าด้วยว่าโรงแรมเนี้ยมีคนเจอบ่อย ในรายการผีด้วยก็มีมันจะอยู่ใกล้ๆสนามกีฬาใบแค่เนี้ยอันนี้เรื่องจริง
อืม ค่ะ หรออุ๊ยไว้ พี่เม้งไปเล่าที่ช่องไหมคะ
ใช่ อันนี้เรื่องกดเลย
เฮ้ยไปเล่ารายการเขาได้ไหมอ่ะเผื่อ
อืม
FC เขาอยากรู้ไงเฮ้ยพี่เม้งไปเล่าให้ฟังได้ไหม
เออ
เออ
เดี๋ยว
ได้ไหมคะพี่เม้งขา
ฝาก
ได้ไหม
ได้นะแต่ต้องมีข้อแม้นะ
ยังไงคะ
ต้องเล่ากัน2 ต่อ 2นะ
อุ้ย
กลัวไง
กลัวผี
เข้าไปในห้องก็สองคนอยู่แล้วป่ะเขาไลฟ์สดก็ไปนั่งเล่าสองคนอยู่แล้วแต่
โอ้ขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ
คนฟังเป็นหมื่นเลยนะเม้ง
ใช่ใช่
ก็ทำอะไรได้อยู่แล้วนี่คนดูตั้งเยอะแยะทำไมอ่ะ
ครับไม่เป็นไรครับเขิน
อ๋อเผื่อไปจ้องตาน้องเขา
ใช่ครับ
อ๋อคือไปเล่าเรื่องผีแล้วก็ไปแข่งจ้องตาด้วย
ใช่
นี่คิด
อืม
จะได้
เลยป่ะเนี่ย
จะได้เล่าแบบถนัดมากขึ้น
เวลาแบบมีสาวๆอยู่หน้าเขาจะมีกำลังใจไงเขาจะฮึกเหิมไง
ค่ะ อ่า
สมาธิมากขึ้น
กล้ามเนื้อเขาจะแข็งแรงลิ้น
อ๋อ
ครับ
ควบกล้ำจะดีใช่ไหม
ครับ
ลิ้นดูหนักๆไงก็ไม่รู้อะแอบเห็นมีกุมารทองด้วยใช่ป่ะคะ
อ๋อมีครับ
มีเจออะไรบ้างไหมเพราะว่าเมื่อก่อนอะออมอะที่บ้านมีกุมารก็วิ่งได้ยินเสียงอะไรอย่างงี้ด้วย
แต่กุมารนี่
ก็แต่จริงๆเนี่ยที่เราอัดกันตรงเนี้ย
เฮ้ยอัดอะไรกันมึงอัดอะไรกันตรงนี้กับน้อง
ก็เคยเจอนะ
ไม่ใช่
เขา
อ๋อหมายถึงว่าที่กำลังอัดรายการอยู่เนี่ย
โอ้ยมึงพูดดีๆดิมึงอัดกันหนีน้องเขาเขินนุ้ย
โอ้ ตาโตเลยอะ <laughs> ตกใจ
เฮ้ยอัดอะไรแถวนี้เม้ง
พูดพี่แมงพูดไม่จบอะพูดแบบแค่แบบกระชับไปนิด
ครับอ๋อ
คือพี่เม้งเขาจะชอบพูดเหมือนหยอดอย่างเงี้ยให้เขาไปคิดไงพอปุ๊บ
นึง อ๋อ เหมือนแต่ว่าจริงๆเราไม่ได้หยอดหรอก
ไม่เหลือสิ
เอาเหรอ
คือพอเรากลับถึงบ้านปุ๊บที่เราอัดกันนะครับแบบกลับไปคิดเอ้ยพี่เม้งคิดอะไรเราหรือเปล่าเงี้ยแล้วเราก็จะแบบรู้สึกค้างคาต้องอยากมาเจอเพื่ออยากจะมาขี้ขายเงี้ยพี่เม้งเขาเป็นคนอย่างนี้เขาเป็นคนคิดลึก
อ่า อ๋อ เทคนิคเยอะมากเลยทริคเยอะมากเลยนะเออ
โอ้โหแพรวๆลิ้นเลือนที่ไปหมดเลยโอ้เลยนะ
ตาม
อันนี้เวลาร้องไห้ไม่ร้องคือน้องเป็นเสือ
อืม
ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อแต่พี่น่ะถูกใจหนูเพราะมองยังไง
เขาดังกว่านั้น เสือคำรามเพราะว่าเขาสักหลวงพ่อเปิดมาเขาสักเสือมา
อ๋อ หลวงพ่อปะ
ครับ
ข้างหลังเขามีเสือเก้ายอดสาริกาแปดทิศแดงเกดำดื้อไม่มีคนอื่นสักเขาไปดูตอนที่เขาสักอยู่เนี่ยเขาชอบไปดู
ครับใช่ ครับ
ชอบดูเฉยๆแต่ไม่ได้สั่ง
ส่วนตัวเขากลัวเข็ม
ครับ
พร้อมแล้วครับอาจารย์ กลัวไปได้แค่เข็ม
อ๋อ
โชว์หน่อยไหม
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้โหย
บอกแล้วว่าเสียงที่คำรามอ่ะของมันขึ้น
โอ้ยเต็มหลังเต็มหลังเลยอะ
โชว์หน่อยดิ
เกลือนใช่ไหมครับ
เฮ้ย
<laughs> ขโมยเล่นก่อนอะ
เสียงเสือเป็นเสียงไงครับ
ไม่โชว์ได้ไหม
อืม
น่ารักดีอ่ะไป
ตกลงพระนี่มีปล่อยมีได้บ้างไหมคะ
อันนี้พาปล่อยเหรอ
นี่เล่าไปตั้งหลายอย่างแล้วน้องออมสินไม่มีเรื่องเล่าบ้างเหรออยากฟังบ้าง
ก็มีที่เมื่อกี้บอกว่าเมื่อก่อนที่บ้านนะคะมีเลี้ยงกุมารทองแต่เป็นกุมารทองที่มาเองนะคะตอนเรียนก็จะได้ยินเสียงเหมือนกระดิ่งที่คล้องแบบวิ่งไปวิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนมาทำความสะอาดที่บ้านเป็นเหมือนแบบเป็นแม่บ้านอะไรเงี้ยก็มาใหม่ก็จะฝันว่ามีเป็นเด็กผู้หญิงผู้ชายหัวจุกคนนึงขาวคนนึงดำมาแบบมาจีเอวมาแกล้งวิ่งไล่ๆไปที่ห้องพระอะไรแบบเนี้ยค่ะก็มีประมาณนี้ได้ยินเสียงอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เคยเห็นแบบเป็นเงาเป็นอะไรยังไม่เคยก็ประมาณนี้
แต่ไม่รู้ว่ากุมารทองของที่ไหนไม่รู้ใช่ไหม
ใช่ทีนี้ก็พอไปถามแบบเหมือนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้พระมาช่วยดูให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าเขาอยู่แถวเนี้ยถ้าเลี้ยงก็จะแบบเออดีนะแต่ว่าคือทุกคนกลัวหมดเลยเพราะว่านับวันยิ่งหนักขึ้นบางทีแบบกระป๋องแบบลูกแก้วเมื่อก่อนมีน้องแบบน้องชายอยู่ด้วยใช่ไหมคะก็จะแบบกระป๋องลูกแก้วเก็บไว้ก็เทเอง รถบังคับอะไรเงี้ยก็จะวิ่งอยู่ข้างบนเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนเป็นโรงงานเป็นบ้านกึ่งโรงงานใช่ปะข้างบนก็จะแบบเป็นเสียงรถบังคับวิ่งไปขับไปขับมาขึ้นเขาดูก็คือกำลังหยุดวิ่งวิ่งอยู่ก็หยุดต่อหน้าเลยก็มีจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่ายังไม่ได้เคยเห็นเป็นรูปเป็นร่างเงี้ยกลัวทีนี้พอกลัวก็เลยบอกว่าเอออย่างนั้นไม่อยากเลี้ยงดีกว่าเพราะว่าไม่ใหม่เรื่องนี้มากๆเลยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบเหมือนกลัวบูชาไม่ได้
แต่เขาอยู่บ้านนั้นอยู่แล้วป่ะหรือเราเพิ่งมา
น่าจะอยู่ตรงที่ตรงนั้นเพราะว่าเป็นที่ที่ไปซื้อเพื่อสร้างเป็นโรงงานก็เลยจะอยู่ที่นั่นอยู่แล้วเราไม่ได้เชิญมา
อ๋อ เพราะว่ากุมารทองเขาก็จะอยู่ที่อื่นเขาอยู่ถ้าเขายังอยู่ตรงนั้นเนี่ยแล้วเขายังไม่ถูกแบบไปที่ไหนหรือว่าให้เขาไปอยู่ตรงไหนเขาจะอยู่ที่เดิมแต่ถ้าบอกว่าอยู่ดีมาเองเนี้ยจะไม่ได้เพราะว่าเวลาเขาจะมาเราต้องเปิดสถานที่เปิดที่เปิดทางให้เขาเข้ามาอยู่
อ๋อค่ะ อ๋อ ค่ะ
อย่างนี้แสดงว่าเขาอยู่มาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
อ๋อ
แสดงว่าอยากมีน้อง
เฮ้ยชงเข้าเรื่องน้องเฉยเลย
น้องหมายถึงน้อง
เออมีเด็กๆวิ่ง
คือ
อ๋อ
อยากมีน้องอะไรเนี้ยอยากแบบมีลูกหรือเปล่า
อ๋อ
นิดนึงก็แบบแบบก็น่าจะมีแฟนได้แล้วอะไรเงี้ยใช่ไหม
อ๋ออ๋อ
ครับ
ไม่เพราะ
ที่ฟังมาทั้งหมดก็คือเนี่ยประเด็นอ๋อเป็นห่วง
ใช่ แต่ละคนจับประเด็นไม่เหมือนกันถ้าพี่เนี่ยพี่จะพูดเรื่องกุมารว่า
ใช่ ใช่ใช่
แต่พี่เม้งเขามองว่าเราน่าจะอยาก
น่าจะมีลูก
จะแบบมีคนช่วยประคองอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยเปล่า
อืม
กลัวมาจากไหนไง
อ่า
อ๋อมึงเหรอ ไม่เรื่องเนี้ยมึงมาจากไหนพูดถึงเรื่องกุมาร เรื่องนี้มึงมาได้ยังไง
มึงใครเนี่ย
ฮะ
ไม่รู้เด็กๆมาจากไหนไงอย่างเงี้ย
อ่าใช้คำว่าเด็กๆนะจริงๆเด็กนะเด็กแต่ว่าเด็กๆนี่
อ๋อ เด็กนี้ก็มาสัก20 ถึง 30นะเด็กไหม
ครับ ก็
ได้อยู่นะ
บรรลุนิติภาวะแล้ว
อืม
ครับ
ได้อยู่สรุปว่าวันนี้ได้ดูพาน้องเขาไหม
อันนี้คุณพ่อไม่แจ้งราคา
ใช่ค่ะยังไม่ได้ตั้งมา
โทรบอกสามีก่อนไหมครับ
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
ของพ่อ
เอา
เออพ่อ
ไอ้เม้งเล่น
พ่อ
อะ
แรงนะตอนหลังเนี่ย
อ๋อ
โอ้โหดูดิ
เดี๋ยวพ่อดูอยู่นะ
อ๋อนี่คุณพ่อดูอยู่โอเคหุยถ้าพระอย่างนี้เยอะอย่างนี้นี่คุณพ่อต้องเก็บไว้ที่บ้านเยอะแน่เลย
มันอะไร ยังมีอีกค่ะ
อย่างนี้ต้องขออนุญาตไปดูที่บ้านได้ไหมครับ
ไปดูพระเหรอคะ
ดูน้องออมสินแล้วครับ
ไปดูที่บ้านอย่างเดียวเลยนะ
กลัวแบบคนดูเยอะเล่าตะกุกตะกักไง
อ๋อ
ชอบแบบเงียบๆเล่า
อ๋อจะไปซ้อมกันก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
มีทริคไหมเวลาเล่าเรื่องผีมีทริคไหมสอนพี่เม้งหน่อยได้ไหม
ถ้ามีโอกาส
เวลาเล่าอะไรเงี้ยก็ใจเย็นๆเหมือนแบบรู้จักกันอยู่แล้วก็ได้เล่ากับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
เขายังไม่ได้เป็นเพื่อนกันต้องไปเริ่มต้นกันก่อนหรือเปล่า
อืม
เริ่มต้น
ก็คือไปนั่งซ้อมกันเนี่ยเหมือนทำความคุ้นชินไง
ครับ
อ๋อ
ว่าเป็นเพื่อนกันแล้วเริ่มเล่ากันให้รู้สึกชินก่อนหรือเปล่า
อ๋อ
ได้ไหมครับ
อยากได้เรื่องผีค่ะไม่ได้
จะได้สนิทไงหมายถึงไงจะได้ไปฝึกเล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันก็ต้องแบบ อ๋อค่ะดูพระต่อไปพี่แม็กดู
เนี่ยดูสิไม่ทำให้อะไร
เออไม่ดู
ถ้าที่มีสนใจครับ
ค่ะ
น้องออมสินก็จะมีเมื่อกี้ดูแล้วอันนี้แกะดูพ่อเปิดแล้วครับอันนี้พ่อเปิดยังไม่แท้ มีปุโตะองค์นี้ยังไม่แท้ครับ
ค่ะพี่อย่าหลอกนะคะดูพระไม่ออมดูพระไม่เป็น
อืมจริงใจอยู่แล้วที่สนใจ
ไม่หลอกค่ะ
น่าจะมีประมาณนี้ครับ4องค์มีเหรียญทองคำ50ปีของราชครับ
น่าจะหนักประมาณ7 กรัม7 กรัมนี่ซื้อน้องอะไรเนี่ย
50 ตังค์ ถ้าซื้อน่าจะอยู่ประมาณ สัก20,000นะครับ
อ่า
เพราะตอนนี้ราคามันจะไม่ค่อยถึงนี้อันนี้อยู่ประมาณสัก20,000ตุ๊กตาเล็กอันนี้จะมีสภาพหน่อยอันนี้ขายได้หมื่นปลายๆถ้าพระมันก็จะมีสภาพเนี่ยครับถ้าจะเห็น
ค่ะ
ผิวมันจะเปิดหมดแล้วครับ
ช้ำพระเขาจะช้ำอยู่
อ๋อ
ใช่ครับภาพมันจะช้ำ
อ๋อค่ะ
นี่คือคุณพ่อเอาไปถูกับพื้นมา
ไม่ใช่
ช้ำยังไงฮะทำไมเป็นอย่างนี้ฮะ
น่าจะเก็บเราแบบไม่ได้ใส่กล่องไม่ได้ใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าจะประมาณนั้น
รอ ผิวเปิดหมดเลยเนาะ
อ๋อ
ดูดิผิวพระช้ำหมดเลย
ช้ำหมดเลยไม่เหมือนผิวน้องออมสินเลย
โอ้โหโจเข้ามาแต่เรื่องแค่นี้นะจบวันนี้จะจบไหมเนี่ย
อ๋อ
<laughs> ครับ
นี่น้องเขามาวันนี้น้องเขาโดนมึงนี่แบบเละเทะเลยนะมีไหมน้องเขาเปลืองตัวมากเลย
ก็จะมีสมเด็จสามเหลี่ยมปี18ครับผมแล้วก็นี่น่าจะพร้อมกันอันนี้ก็เป็นพระผงจันลอยคู่นี้ประมาณสักหมื่น หมื่นหกหมื่นเจ็ดเช่าได้ครับผม
อ๋อ ค่ะ
ส่วนอันนี้ก็ขายอยู่หมื่นปลายๆประมาณสักหมื่น หมื่นเจ็ดหมื่นแปดเช่าได้ครับ
แต่พระองค์นี้เขา
อืม
20,000
สภาพเขาช้ำจริงๆ
ครับ
คือต้องบอกว่าพระฟอร์มเนี่ยถ้าจะเช่าไปแล้วเนี่ยไปปล่อยก็คือไปแบ่งเขาแหละคือจะไปขายแพงไม่ได้
อ๋อ
คือพระอยู่ที่สภาพองค์พระด้วยถ้าสวยอ่ะเราขายแพงได้แต่สภาพดีๆมันขายเกินนะต้องมีวัน 30,000 อัพ
อืม
ถ้าสภาพพระดีๆนะแต่องค์เนี้ยเขาใช้มาเยอะ จริงๆถ้าเป็นอย่างนี้ส่วนมากก็จะไม่ค่อยเช่า
อ๋อค่ะ
จะไม่เช่าเลยแต่วันนี้อย่างที่บอกว่าเป็นน้องออมสินด้วยมาตั้งใจมาด้วยแล้วพี่เม้งเนี่ยก็อยากจะช่วยเช่าด้วยก็เลยอาจจะเช่าไปก็ไปแบ่ง FC
อ๋อ
ก็คง
ค่ะ
ขายอยู่ประมาณไม่ข้ามประมาณนี้หรอกครับใกล้ๆกันใช่ฮะเพราะเป็นพระแท้ไงอันนี้ขอเบอร์น้องเขาเหรอครับ
อืม
ให้ไหมครับ
เดี๋ยวคอยดูในรายการแล้วกันค่ะดูในรายการ
อ๋อ
ต้องผ่านคุณพ่อก่อน
แล้วกัน ใช่ใช่
พอดีจะรวมตัวเลข
จะคิดเงิน
อ๋อค่ะ
ใช่ครับ สี่องค์เนี้ย
ค่ะ
พี่ขอ50,000
พี่เม้งค่ะขออีกนิดนึงไม่ได้เหรอะคะ
โห
มาแล้วเทคนิคที่เคยสอนไปใช้ได้จริงด้วยพอเพียงบอกราคาปุ๊บพี่เม้งขาโผล่เข้าไปเลยค่ะ
เมื่อกี้ตอนแรกมือเดียวนี้สองมือแล้ว
สองมือเลยค่ะ
นะคะพี่เม้ง
โอ้โหเสียงถ้าเพิ่มน้องเสียงอยากได้เท่าไหร่ครับ
สัก5,000ได้ไหมคะ
โอ้โห
นะพี่เม้งนะ
ให้น้องเข้าไป
ถ้าพี่เพิ่ม5,000อยากดูน้องออมสินเต้นได้ไหมอ่ะ
อืม
จะขอดูท่าเต้นน้องเขา
แล้วถ้า แล้วถ้าออมเต้นพี่เม้งเต้นกับออมไหมอะ
เอาแล้วไงล่ะ
โอ้
เต้นได้นะ
รอบเทปที่แล้วพี่เม้งก็เต้นโหเอวหวานเลยอะ
เนี่ยเห็นป้าที่คนอื่นยังเต้นเลยอ่ะ
เต้นเอวนี่จากข้างบนลงไปอยู่ล่างเลย
โอ้ย
โอ้โหโยกมันเลย
หวานจัดเลยนะ
ไปให้น้องเขาไปไม่ให้น้องเขาเสร็จแล้วไม่มึงก็ไปเต้นกับน้องเขา
เนาะ
ไปเดี๋ยวพี่ถ่ายเก็บเอาไว้
อ๋อ
พี่เอาไปลง TikTok
อ๋อ
พี่ก็ชอบเหมือนกันชอบดูพี่เม้งเต้น
เออ
ไป
ได้ค่ะ
ได้ไหม
งั้นราคานี้นะราคานี้
ก็คงต้องอย่างนั้นแหละครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับโอเค
โอนตังโอนตัง
นะคะ
ก็โอนไปแล้วครับ55,000 บาท
โอเคค่ะ
เดี๋ยวขอไลน์ด้วยนะครับ
ทำไมอะคะ
จะได้ส่งสลิปไปให้แล้วก็สติกเกอร์ด้วย
เอาทาน
อ๋อ
เอาติ๊กเกอร์
ครับ
เอาติ๊กเกอร์โดนส่ง
อะไรวะ
ขอบคุณครับ
ติ๊กเกอร์ด้วยอ๋อ
อ๋อ
ที่แบ่งปันพระให้
ไปลูกไปเต้น ไป
เธอโยกอยู่ในฟอร์ขวาซ้ายขวาเธอโยกอยู่ในฟอร์ซ้ายขวาซ้ายเธออยากโดนเซ็ตยอ หันหลังมาสุดหล่อที่เธอเหลียวคงไม่เสียวถ้าผมหล่อ
โอเคครับก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันครับใครที่แบบชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะแล้วก็ใครอยากจะเอาพระมาปล่อยก็มาที่หน้าร้านก็ได้หรือจะมีสาวๆมาปล่อยก็ได้นะครับเดี๋ยว คุณเม้งเขาดูแลให้นะครับวันนี้ก็นะฮะประมาณแค่นี้แล้วกันครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม